รายการสารคดีตอนที่เจ็ดนะคะของกุมารน้อยภาคสองนะคะ เป็นตอนที่ชื่อว่าขนมหวานแม่เอ้ยนะคะ สำหรับทักษะทางภาษาไทยของรายการนี้ก็จะเป็นเรื่องของสระแอะสระแอ แล้วก็พยัญชนะก็คือขอไข่ขอขวด จอจานถอถุงฝอฝาพอพานฟอฟันสอเสือและก็ออ่างนะคะ เนื้อเรื่องย่อของ นิทานขนมหวานแม่เอ้ยนะคะก็จะเป็นเรื่องราวของแกละและเปีย เขาชวนกันไปที่ร้านแม่เอ้ยเพื่อที่จะซื้อขนมหวานมาฝากตาและยาย ขณะกำลังเดินไปเนี่ยจ้อยก็วิ่งมาชนแกละก็ทำให้เงินของแกละเนี่ยหล่นหายนะคะแกละและเปียก็แก้ปัญหาโดยไปขอร้องแม่เอ้ยขอทำงานแลกกับขนมหวานแม่เอ้ยใจดีค่ะก็ช่วยสอนวิธีทำขนมหวานให้กับเด็กทั้งสองคนนะคะเมื่อเด็กทั้งสองคนทำทำงานก็ได้เงินก็นำเงินนะที่ขายขนมหวานเนี่ยให้แม่เอ้ยแม่เอ้ยก็ฝากขนมหวานเนี่ยไปให้ตาและยายนะคะ ตาและยายก็ชื่นชมเด็กทั้งสองคนที่รู้จักคิดแก้ปัญหา แล้วก็ชิมขนมไข่หวานที่เด็กทั้งสองคนทำให้กินอย่างอร็ดอร่อยสำหรับลำดับการจัดการเรียนรู้ในนิทานเรื่องขนมหวานแม่เอ้ยนะคะ ครูเนี่ยได้เตรียมภาวะพร้อมเรียนพร้อมสอนเนี่ยด้วยกิจกรรมเบรนยิมนะคะสำหรับกิจกรรมผูกปัญญาที่นำเข้าสู่บทเรียนในเรื่องนี้นะคะก็จะเป็นการทำขนมไข่หวานกันจริงๆเลยนะคะ จากนั้นเนี่ยก็ครูนำเข้าสู่การเรียนการสอนอ่านกลุ่มใหญ่ที่เรียกว่า Shared Reading นะคะจากนั้นก็จะเป็นกิจกรรมเวียนฐานซึ่งกิจกรรมฐานที่น่าสนใจในเรื่องนี้ก็คืองานปั้นดินน้ำมันเป็นขนมรูปทรงต่างๆนะคะเมื่อเด็กสรุปฉากรวมแล้วในเรื่องของพจนานุกรมภาพนะคะก็จะเป็นเรื่องราวที่ต่อยอดความคิดนะในเรื่องของขนมหวานซึ่งเป็นขนมไทยๆนะคะเช่นเรื่องของทองหยิบทองหยอดผลการเรียนรู้ของเด็กๆเนี่ยก็ทำให้เด็กๆเนี่ยนอกจากจะได้พัฒนาทักษะทางฟังพูดอ่านเขียนคิดแล้วนะคะก็ได้เรียนรู้เรื่องของ วัฒนธรรมไทยในเรื่องของขนมไทยนะคะ
กิจกรรมที่เรานำมาใช้ในเรื่องกิจกรรมในเรื่องขนมหวานแม่เอ๋ยนี้นะคะก็จะมีกิจกรรมจับมือเป็นวงกลมกิจกรรมเบรนยิมกิจกรรมเบรนยิมอย่างเช่นกิจกรรมท่าลูดซิปท่าแปลงร่างแล้วก็ไขว้แขนไขว้ขานะคะ แล้วก็ท่าฝึกประสาทสัมผัสก็คือจับโดยประกอบเพลงจับไวๆนะคะ
จับหัวหางหูหัวไหล่จับไวไวจับจมูกปากตา จับแขนจับขา แล้วมาจับมือ
กิจกรรมวงกลมก็คือคุณครูก็จะเปิดเพลงนะคะพอเปิดเพลงเสร็จเด็กๆได้ยินเพลงปุ๊บเด็กๆก็จะจับมือกันแล้วก็เดินวงกลมไปตามเสียงเพลงนะคะกิจกรรมท่าลูดซิปนี่ก็เหมือนกับให้เด็กๆใช้กล้ามเนื้อนะคะกล้ามเนื้อแขนโดยการ ลูดซิปขึ้นเด็กๆก็หายใจขึ้นเหมือนกับเอามือขึ้นนะคะหายหายใจลงก็เด็กๆลูดซิปลงก็เอามือลงนะคะเพื่อเด็กๆจะได้ผ่อนคลายจะได้มีความสุขในการพร้อมที่จะเรียนนะคะถ้าไขว้แขนไขว้ขานะคะเด็กๆก็จะเหมือนกับว่าเป็นการใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่แขนขาก็คือเอาไขว้กันนะคะไขว้กันและเหมือนเด็กๆก้มตัวลงเป็นการทรงตัวส่วนท่าแปลงร่างก็เหมือนเป็นการจินตนาการเด็กๆก็ใช้แขนขาเหมือนกันแปลงร่างตอนแรกก็คือใช้แขนก่อนพอแขนเด็กๆยืนมั่นคงแล้วก็ใช้ขายื่นออกไปแล้วเขาก็แปลงอย่างเช่นแปลงร่างเป็นเครื่องบินแปลงร่างเป็นนกอย่างนี้ค่ะกิจกรรมที่เลือกมาใช้ในขนมหวานแม่เอ๋ยเช่นอย่างเช่นกิจกรรมวงกลมกิจกรรม รูดซิปกิจกรรมแปลงร่างกิจกรรมไขว้แขนไขว้ขาแล้วก็กิจกรรมจับไวๆเนี่ยเพราะว่าขนมหวานแม่เอ๋ยบางทีเราทำอาหารนี่เราต้องมีสติแล้วก็ใช้ประสาทสัมผัสใช่ไหมคะก็เลยก็เลยเลือกสิ่งที่ใช้เกี่ยวกับประสาทสัมผัสมาเชื่อมโยงในการที่เราจะทำเรื่องขนมหวานแม่เอ๋ยนะคะ
การ เล่านิทานโดยใช้ฉากใหญ่เรื่องขนมหวานแม่เอ๋ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับแกะและเปียเนี่ยขอเงินตากบยายเพื่อที่จะไปซื้อขนมหวานมาให้ตากบยายกินเพราะตัวเองเนี่ยไปเที่ยวตลาดนัดหน้าวังมาก็เลยได้กินขนมแล้วก็ติดใจก็เลยอยากจะซื้อให้ตากับยายกินบ้างในขณะที่เดินไปนั้นนะเจ้าจ้อยไม่รู้วิ่งมาจากไหนก็วิ่งมาชนแกะแล้วเงินที่แกะถือไว้ก็หล่นหายไปทั้งสามคนก็ช่วยกันหาเงินแต่ก็หาไม่เจอเจ้าแกะในเมื่อไม่มีเงินที่จะไปซื้อขนมมาให้ตากับยายกินแล้วก็ร้องไห้แต่เปียเนี่ยก็บอกไม่เป็นไรทุกอย่างมีทางแก้ไขได้เขาก็เลยช่วยกันคิดว่าเออถ้าไม่มีเงินแล้วเนี่ยเราไปหาแม่เอ้ยกันดีไหมไปขอแม่เอ้ยทำขนมหวานไปช่วยแม่เอ้ยขายของเพื่อที่เราจะได้เงินมาซื้อขนมให้ตากับยายไงแกะกับเปียก็ไปขอแม่เอ้ยนะคะช่วยขายขนมหวานแม่เอ้ยก็ใจดีเพราะว่ารู้ว่าเด็กๆเนี่ยทำเงินหาย ก็เลย ให้เด็กๆเนี่ยช่วยเอาขนมหวานไปขาย ในในขณะที่เอาขนมหวานไปขายเนี่ยเด็กๆแกะกับเปียเนี่ยก็ต้องร้องร้องขายไปด้วยก็เลย ตรงเนี้ยเด็กๆของเราก็มีส่วนร่วมด้วยอย่างเช่น ฝอยทองทองหยิบทองหยอดเม็ดขนุนขนมไข่ไข่หวานแม่เอ๋ยอะไรเงี้ยเด็กๆของเราก็ช่วยกันร้อง
ฝอยทองทองหยิบทองหยอดเม็ดขนุนขนมไข่ไข่หวานแม่เอ๋ยเก่งมากเลยปรบมือหน่อยเยี่ยมมาก
กิจกรรมทบทวนนะคะ ของเรื่องขนมหวานแม่เอ๋ยเนี่ยเราจะทบทวนมาจากกุมารน้อยภาคหนึ่ง สำหรับกุมารน้อยภาคหนึ่งเราจะเน้นกอไก่ถึงฮอนกฮูกแต่เรื่องขนมหวานแม่เอ๋ยเนี่ยเราจะเน้นแค่ตัวพยัญชนะหลักเท่านั้นคือขอไข่จอจานผอพึ่งฝอฝาฟอฟันและสอเสือขั้นตอนนะคะเราจะเล่าจากแผ่นภาพแผ่นภาพกุมารน้อยภาคหนึ่งทีละแผ่นนะคะโดยใช้ภาพ เอ สาม เน้นภาพไข่ ถ้าชี้ไปที่ภาพไข่เราก็จะให้เด็กเน้นว่านี่คือขอไข่คือไข่ที่อยู่ในจาน ก็คือจอจานแล้วก็จะมีฝอฝาคือฝาหม้อที่ปิด อยู่ข้างชามไข่อะนะคะแล้วก็จะมีผอผึ้งที่บินอยู่บนต้นไม้จะมีรังผึ้งก็ให้เด็กเน้นผอผึ้งฟอฟันก็คือยักษ์ก็จะมีฟันแล้วก็จะมีเขี้ยวของยักษ์และสอเสือในเนื้อเรื่องก็จะเป็นเป็นเสือดาวคะนอง จะเน้นว่าในเรื่องนี้เราจะทำเป็นขนมสังขยาเงี้ยค่ะ โดยเด็กจะจำชื่อขนมพวกนี้ แทนตัวพยัญชนะ ถ้าสมมุติว่าขนมไข่หวานเด็กก็จะรู้ว่าตัวนี้คือขอไข่แบบนี้ค่ะ ผลที่คาดว่าจะได้รับจากเด็กนะคะคือเด็กสามารถเรียนพยัญชนะเป็นกลุ่มเป็นเรื่องราวถ้าเด็กจำนิทานได้เด็กก็จะจำเรื่องราวได้แล้วก็จำตัวพยัญชนะหลักในเรื่องได้ ทำให้เด็กจดจำและเรียนรู้ได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ
กิจกรรมพหุปัญญาในเรื่องขนมหวานแม่เอ๋ยนะคะ เราก็นำกิจกรรมหลายกิจกรรมเลยก็คืออย่างแรกนะคะ เราให้เด็กได้เต้นประกอบเพลงเข้าครัว รู้ไหมว่าไข่นั้นเป็นของดี ไข่มีโปรตีนและไข มัน คอยฟังให้ดี เดี๋ยวฉันบอกวิธีให้ฟัง อันที่สองก็คือเราได้มีการนำขนมไทยต่างๆ ที่ทำจากไข่เนี่ยมาแนะนำให้เด็กๆรู้จัก เม็ดขนุนนะคะ ข้างในเนี่ยเขาจะเป็นถั่ว ถั่วเหลืองเอามาปั้นปั้นก่อน แล้วก็เอาไปชุบไข่นะคะ อีกกิจกรรมหนึ่งก็คือการให้เด็กอ่ะได้ลองทำคุกกิ้งก็คือการทำขนมไข่หวานและกิจกรรมสุดท้ายก็คือลมเพลมพัดขนมหวานค่ะ ลมเพลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆนอนแน่ลมพัดอะไร นอนแน่ลมพัดอะไรเดี๋ยวจะบอกให้ พัดเด็ก ที่ชอบกิน ไข่หวานค่ะเร็วเปลี่ยนที่เปลี่ยนที่ ในการทำกิจกรรมพหุปัญญาในเรื่องนี้นะคะ เด็กเนี่ยอย่างอย่างแรกก็คือเด็กเนี่ย ชอบในการทำคุกกิ้งมากเด็กเนี่ยมีความกระตือรือร้นแล้วก็อยากทำเช่นอย่างอย่างทีการทำอาหารเนี่ย เด็กๆอยู่บ้านคงจะไม่ได้ทำแต่เมื่อเขาได้เห็นเขาได้ลองมาช่วยคุณครูได้ทำเนี่ยเขาก็เกิดการเรียนรู้แล้วก็เกิดความกระตือรือร้นที่อยากจะทำเด็กก็เกิดความสนุกด้วยแล้วก็เด็กสามารถนำสิ่งที่คุณครูสอนเนี่ยไปไปทำกับอาหารกับคุณพ่อคุณแม่หรือไปช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำหรือไปสอนคุณพ่อคุณแม่ทำก็ได้ค่ะ การอ่านหนังสือเออเออเล่มใหญ่หรือ share reading นี้ก็คือการแนะนำให้เด็กๆเนี่ยได้รู้จักหนังสือด้วยแล้วก็ส่วนประกอบของหนังสือเช่น ปกหน้าปกหลังสันปกแล้วก็ปกในแล้วก็ทำให้เด็กๆเนี่ยได้ฝึกการอ่าน ตามเรื่องราวโดยวัตถุประสงค์ในการที่ให้เด็กๆได้อ่านแบบมีส่วนร่วมนี้ก็คือว่าฝึกให้เด็กเนี่ยได้อ่านหนังสือได้ถูกต้องตามหลักไวยากรณ์แล้วก็มีการอ่านสะกดคำที่ถูกต้องแล้วก็สามารถ เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ก็คือสามารถอ่านเรื่องราวได้ถูก มีการเว้นวรรคเว้นจังหวะในการอ่านได้ถูกต้องอะค่ะ การจัดแผนภูมิระบบความคิดเนี่ยคือการนำจุดเด่นของแต่ละเรื่องเนี่ยดึงออกมาอย่างเรื่องชีวิตชาวบ้านเนี่ยจุดเด่นของแผนผังระบบความคิดเนี่ยเราจะออกมาในรูปแบบเส้นเวลาเพื่อให้เด็กอะได้รู้ว่า เหตุการณ์เหตุการณ์ใดเกิดขึ้นก่อนหรือหลังกิจกรรมที่สามนี้คือการอ่านตัวพยัญชนะแถบคำเราก็จะดึงเอาคำที่เป็นเรื่องจุดเด่นๆของเรื่องนั้นๆมาในกุมารน้อยภาคหนึ่งครึ่งแล้วก็กุมารน้อยภาคสองอ่ะมาว่าเออเช่นเรื่องเวลาอ่ะเรื่องนี้มีเรื่องเวลาคำไหนบัตรคำเรื่องเวลาหรือเป็นคำเสียงร้องเพลงต่างๆหรือเป็นคำที่อุทานต่างๆที่เป็นจุดเด่นๆของเรื่องนั้นอ่ะมาเป็นให้มาเป็นคำศัพท์เพื่อให้เด็กอ่ะได้ฝึกอ่านแล้วก็สะกดนะคะ
พยัญชนะต้นคือตัวอะไรคะ ขอไข่สระมีไหมลูก มีตัวอะไรคะสระไอ นะคะไม้มาลาย ตัวสะกดมีไหมพยัญชนะที่อยู่ข้างหลังมีไหมคะไม่มีแล้ววรรณยุกต์ล่ะลูก วรรณยุกต์คือไม้
ในกิจกรรมพวกนี้ที่ที่เราได้มีการสอนไปแล้วก็พบว่าเด็กเนี่ยก็สามารถอ่านแล้วก็อ่านสะกดคำแล้วก็เรียงลำดับขั้นตอนได้ซึ่งเราก็คิดว่ามันก็ประสบความสำเร็จในการที่เรานำกิจกรรมนี้เข้ามาใช้ในกุมารน้อยภาคสองอะค่ะ
อ๋อกิจกรรมเวียนฐานนะคะเป็นการเอากิจกรรมหลายๆอย่างมาให้เด็กได้เลือกทำตามอัธยาศัยหรือว่าเป็นการฝึกทักษะในเรื่องต่างๆอย่างเช่น ฐานแรกเนี่ยก็จะเป็นฐานเรื่องของการอ่านหนังสือเล่มเล็กการอ่านหนังสือเล่มเล็กเนี่ยก็คือให้เด็กอ่านโดยที่คุณครูอาจจะชี้แนะอยู่ใกล้ๆ
แกละเปียเดินร้องขายขนมหวานฝอยทองทองหยิบทองหยอดเม็ดขนุนขนมไข่ไข่หวานแม่เอ้ย
อีกอีกฐานหนึ่งก็จะเป็น ฐานพวกภาษาอย่างเช่นบัตรภาพบัตรคำแถบแถบแถบประโยคพวกนี้ก็คือเพื่อฝึกทักษะในการให้เด็กได้ อ่านหรือสะกดคำให้แม่นยำยิ่งขึ้น ฐานที่สามคือเวทีฉายแววเพื่อฝึกให้เด็กได้เป็นนักเล่านิทาน ก็คือเน้นว่าเด็กคนไหนมีแววในการเล่านิทาน มีความเป็นอัจฉริยภาพในการเล่านิทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แผนภูมิการจัดระบบความคิดหรือใบงานทั่วๆไปก็เป็นการ ฝึกทักษะอย่างเช่นเขาได้ได้เรียนมาแล้วนะคะจากกุมารน้อยในแต่ละเล่มเนี่ยเขาสามารถที่จะ คิดได้ไหมอย่างเช่นแผนภูมิการจัดระบบความคิดมันมีหลากหลายอย่างเช่นมีแผนภูมิใยแมงมุมเส้นเวลาอะไรเงี้ยถ้าเป็นแผนภูมิใยแมงมุมเนี่ยเขาสามารถจัดหมวดหมู่ของสิ่งของหรือเกี่ยวกับเรื่องราวนั้นๆได้ไหมถูกต้องไหมหรือเส้นเวลาเนี่ยเขาสามารถลำดับเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นจนจบถูกต้องไหมอะไรไหมในฐานที่ห้าเนี่ยก็เป็นการฝึกทักษะในเรื่องต่างๆในเรื่องการสังเกตการเปรียบเทียบการจำแนกการจัดหมวดหมู่ซึ่งเกมแต่ละเกมเนี่ยเราก็ต้องคิดให้สอดคล้องกับกุมารน้อยในแต่ละเล่ม งานศิลปะนี่ก็เหมือนกันค่ะงานศิลปะก็เป็นอาจจะเป็นงาน วาดภาพระบายสีงานพับงานตัด หรืองานอะไรที่เกี่ยวกับการทดลองสีอะไรเนี้ยเราก็ต้องดูให้มันสอดคล้องกันในแต่ละเล่ม ฐานที่เจ็ดอ่านอิสระก็คือถ้าสมมุติเด็กเข้าฐานทั้งหกฐานเสร็จแล้วนะคะคือเขาทำกิจกรรมทุกอย่างเวียนฐานเรียบร้อยแล้วฐานที่เจ็ดก็คืออ่านอิสระเด็กก็ไปนั่งพักผ่อนหรือไปนั่งอ่านหนังสือตามมุมนี้ได้ตามอัธยาศัยค่ะ ขั้นตอนในการอ่านพจนานุกรมภาพก็คือคุณครูก็จะให้เด็กสังเกตภาพก่อนว่าในภาพนั้นน่ะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะคะแล้วเราก็ จะให้เขาดูคำศัพท์ โดยที่ครูอาจจะอ่านนำและให้เด็กอ่านตามอย่างเช่นชีวิตชาวบ้านเนี่ยนะคะพจนานุกรมภาพก็จะเป็นวิถีชีวิตอย่างเช่นระฆังเนี่ยซ่อนอยู่ตรงไหนของภาพหรือว่าไก่ขันซ่อนอยู่ไหนของภาพก็คือให้เด็กมาหาภาพหรือให้เด็กมาชี้ น้องภูลองมาชี้สิคะว่าทองหยิบเนี่ยซ่อนอยู่ที่ไหนเอ่ยภาพข้างบนเนี่ยเนี่ยทองหยิบรูปร่างหน้าตาคล้ายกับดอกไม้เนี่ยนะคะทำจากไผ่เนี่ยอยู่ตรงไหนนะ ทองหยิบเอ๊ะอยู่ไหนนะรูปร่างหน้าตาแบบเนี้ยนะคะอยู่ที่ไหนลูกอ้าวใช่ไหมคะลูกเพื่อนๆใช่ไหมคะเก่งมากเลยลูกกิจกรรมในฉากรวมนี้ก็คือให้เด็กเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการมาช่วยกันเล่าช่วยกันสรุปว่าเรื่องราวตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยเป็นอย่างไรอาจจะให้เด็กมาช่วยกันติดไอ้ตัวละครเล็กๆที่ฉากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ช่วยกันเล่าเรื่องนะคะเราก็ดูจากว่าเขาเล่าถูกต้องไหมเล่าสนุกไหมมีชีวิตชีวาไหม
ก็มีพัฒนาการที่เปลี่ยนไปเยอะนะคะ ตั้งแต่มาวันแรกนี่เขาก็ร้องไห้เยอะ แต่พอหลังๆเขาก็เริ่มปรับตัวเข้ากับเพื่อนๆ แล้วก็มีที่โรงเรียนก็จะมีสอนนอกจากการเรียนก็มีหลาย ๆ เรื่องอะค่ะ ก็ทำให้เขามีพัฒนาการที่ที่โตสมวัย ช่วงแรก ๆ ก็กังวลนิดนึงอะค่ะ เพราะเขาเขียนไม่ค่อยได้ อ่านไม่ค่อยได้ แต่พอประมาณขึ้นอสามเนี่ยก็คือมีพัฒนาการที่ดี จะชอบอ่าน ยิ่งวิ่งไปหยิบนิทานให้คุณแม่มาอ่านให้ฟังทุกคืน แล้วก็หลังๆนี่เขาก็ชอบที่จะพอไปเดินเจอป้ายก็จะชอบที่จะสะกดที่จะอ่านเอง คือกุมารน้อยเขาชอบมาก เขาก็จะมาเล่าว่าเนี่ยเขาแสดงเป็นลิง แล้วเขาก็สนุกกับเพื่อนๆ แล้วก็มีดูรูปดอกไม้ ดอกไม้ครูก็จะถามว่าเป็นตัวอักษรอะไรเขาบอกเป็นตัวงองูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะค่อนข้างชอบกุมารน้อยมาก คิดว่าเป็นเป็นแนวทางที่ดีอะค่ะ เมื่อก่อนสมัยเราเรียนก็จะมีแต่ท่องจำอะค่ะ แล้วก็อยู่แต่ในห้อง แต่เด็กสมัยนี้คิดว่ามีโอกาสที่ดีกว่า เพราะเขาเหมือนกับได้เรียนรู้จากสิ่งแวดล้อม ก็เห็นเคยเขาออกมาทำมาดูในสวน คอยสังเกตจดกับเพื่อนว่าในสวนนี่มีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนกับเรียนรู้จากสิ่งรอบๆตัว หรือการแสดงออกมากขึ้น ซึ่งสมัยเรายังไม่มีโอกาสนั้นนะคะ
วิชาภาษาไทย สนุก
หนูเป็นตัวอะไรนะ
เป็นตัวลิง
เออแล้วหนูชอบตอนไหนอะ
ชอบตอนที่พระมเหสีกับกุมารน้อยถูกไล่ออกจากวัง
ลิงร้องไง
เจี๊ยะ
เอ
สำหรับผลการเรียนรู้ของเด็กๆนะคะในนิทานเรื่องนี้นะคะเด็กๆเนี่ยก็สนุกสนานมากกับการได้ทำอาหารนะคะแล้วก็ได้พัฒนาทักษะทางภาษาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของความคล่องแคล่วในการใช้คำนะคะเกิดเป็นประมวลคำศัพท์ใหม่ๆนะนอกเหนือจากเรื่องของทักษะฟังพูดอ่านเขียนและการคิดเด็กก็ได้พัฒนาความสามารถทางภูมิปัญญาผ่านการปรุงอาหารซึ่งทำให้เด็กๆเนี่ยได้เรียนรู้ผ่านอายตนะทั้งหกเนี่ยอย่างชัดเจนนะคะ คือได้ทั้งในเรื่องของตาหูจมูกลิ้นสัมผัสแล้วก็ได้ใจที่เบิกบานด้วยนะคะ ตรงนี้ทำให้เด็กๆเนี่ยได้เกิดเจตคติที่ดีนะคะต่อเรื่องของขนมไทยนะคะนอกจากนั้นเด็กๆก็คงได้พัฒนาเรื่องของภาวนาสี่คือเรื่องของกายภาวนาศีลภาวนาจิตตปัญญาและปัญญาภาวนานะคะเช่นนิทานเรื่องอื่นๆนะคะสำหรับเรื่องนี้ท่านอาจารย์หม่อมดุษฎีบริพัตรณอยุธยาก็ฝากมาขยายความคิดให้กับเพื่อนครูที่ชมรายการนะคะในเรื่องของคำศัพท์ค่ะให้เด็กเนี่ยนะคะได้ฝึกนะคิดคล่องแคล่วในการใช้คำเช่น ขนมที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าไข่นะคะมีอะไรบ้างนะคะ หรือขึ้นต้นด้วยคำว่าทองมีอะไรบ้างนะคะเพื่อที่คุณครูเนี่ยจะได้นำคำศัพท์เหล่านั้นเนี่ยนะคะมาสร้างเป็นประมวลคำศัพท์เพื่อให้เด็กเนี่ยได้ทบทวนคำศัพท์นะคะในหมวดของขนมไทยบ่อยๆค่ะ